จริงๆแล้ว base ของเส้นมันก็จะไม่ได้ต่างกันมาก มันจะมีอยู่แค่2อย่างที่ร้านนะคะ จะเป็นแบบมีไข่กับไม่มีไข่ พอเรากินแล้วมันจะมีความมี moisture อยู่เยอะกว่า แล้วมันจะได้ความเหนียวนุ่มหรือสัมผัสที่จะไม่ได้เหมือนกับพาสต้าแห้งที่มาจากกล่อง แต่คือมันไม่ได้คิดว่าอะไรมันดีกว่าอะไร เพียงแต่ว่าสัมผัสของมันเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบเหนียวนุ่ม ถ้าเกิดลองกินลองคิดดูดีๆ มันก็จะรู้สึกได้ค่ะว่าแบบ มันก็มีความต่างอะไรอย่างเงี้ย ชื่อน้ำนะคะ เป็นเจ้าของร้านยำยำพาสต้าแอนด์ทาปัสค่ะ ก็คือเหมือนอาหารที่มีที่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราเคยไปทานหรือไปชิมไปเคยได้ทำมาจากแต่ก่อนที่เคยทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเอามาผสมผสานกลายเป็นเมนูของที่นี่ แต่ว่ามีพาสต้าเนี่ยเป็นศูนย์กลาง เหมือนเป็นสื่อในการที่เราจะเอามาเล่นกับรสชาติต่างๆ เมนูแรกก็จะเป็นโบโลเนส เป็นอะไรที่ขายดีที่สุดเลย แล้วก็คือมันเหมือนเป็นซอสที่เป็น basic ร้านเราก็จะเป็นเนื้ออย่างเดียว แล้วก็เส้นที่เราจับคู่ด้วยไว้ก่อนเลยก็คือ Reginatte มันจะเป็นแบบหยักๆ แล้วมันจะเป็นความแบนหยักๆหนาๆนิดนึง แต่ว่ามันก็จะเก็บซอสได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแนะนำให้ทานกับโบโลเนส เส้นนี้มันจะไม่ค่อยหาได้ทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็อยากได้ความแบบปูนิ่มทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ทำคิดซอสขึ้นมาให้มันเป็นมันปูนี่เอง แต่มันปูก็จะเป็นแบบของญี่ปุ่นคานิมิโซะใช่ไหมคะ ที่เอาไปทำซูชิ เรามาทำเป็นซอส แล้วก็จริงๆเส้นอันเนี้ยซอสเนี้ยจะค่อนข้างไปกับเส้นอะไรก็ได้ แต่วันนี้อยากให้ลองเป็นเฟตตูชินี่ดู คือเป็นอะไรที่แบบเราเอามา mix กันรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากันได้ แต่ก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย เริ่มที่ชอบกินก่อนแล้วก็ชอบทำด้วย ชอบกินแบบพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตอะไรเงี้ย แล้วเราก็ทำงานในครัวมาได้ทำพาสต้ามาบ้าง รู้สึกว่าถ้าจะทำจริงจังก็ลองไปที่โบโลญญาดูไปลองเรียนกับคุณป้าที่เขาแบบทำพาสต้ากันเยอะๆ ขายแบบเส้นอะไรเงี้ยค่ะ เยอะๆ แล้วก็ค่อยมาเปิดร้าน เริ่มรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบเมนูไม่ใช่แบบแค่ซอสมะเขือเทศซอสครีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเราชอบกินราเมงด้วยแล้วก็ไหนๆเราทำเส้นอยู่แล้วมันก็แบบน่าจะเอามาผสมกันได้ก็ใช้เป็นเส้นที่เป็นแป้งเซโมลีน่านะคะเส้นที่เลือกที่ใช้คือเป็นบูคาตินี่มันจะเป็นเส้นยาวแล้วก็จะมีรูตรงกลางอย่างน้อยแบบเราไปต้มกับน้ำซุปมันจะได้แบบซึมเข้าไปบ้างแต่ว่าทำออกมาในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นราเมงจ๋าๆเราก็จะทำชาชูเองต้มน้ำสต๊อกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำออกมาให้มันแบบมีความคล้ายคลึงกับราเมงแต่ว่ายังคงเป็นพาสต้ามีน้ำซุปด้วยอะไรอย่างเงี้ย Dark garlic อันนี้ก็เรากระเทียมดำมาทำเป็นซอสแต่อันเนี้ยจะพิเศษตรงเราเสิร์ฟเย็นไปเลยอะค่ะเป็นพาสต้าเย็นคือพอลวกเส้นปั๊บเราไปใส่น้ำแข็ง แล้วก็เอามาคลุกกับซอสกระเทียมดำแล้วก็มีแตงกวาดองคือมันจะมีองค์ประกอบที่แบบรู้สึกเฮ้ยแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยในพาสต้าแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันทำให้สดชื่นมันทำให้แบบตัดเลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามา ทาปาสเป็นสไตล์อาหารจานเล็กๆที่เราแบบสามารถเอาอะไรมาผสมผสานกันก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีจานที่เป็นความสเปนอยู่อย่างกุ้งกระเทียมแบบสเปนอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะคล้ายๆกับร้านอื่นแต่อาจจะไม่เหมือนตรงที่เราเลือกเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบปรุงน้ำมันให้มันมีรสชาติแล้วก็กินกับขนมปัง sourdough และจะมีข้าวโพดทอดแล้วก็จะมาผสมพวก sour cream มะเขือเทศอะโวคาโดก็จะเป็นเบคอนน้ำพริกเผาพยายามกินทุกอย่างเข้าด้วยกันทีเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะต่างไม่ได้เหมือนกับข้าวโพดที่เรากิน จริงๆก็ถือว่าพอใจมากแล้วอะค่ะเพราะช่วงนี้คนก็ให้ความสนใจร้านเยอะเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยแล้วน้ำก็ไม่ได้มีเป้าหมายสูงอะไรมากสิ่งที่อยากจะทำก็คืออยากจะคงคุณภาพคงรสชาติที่เราอยากให้มันเป็นตั้งแต่แรกเพราะว่ามันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่อะค่ะเวลาคนมาเยอะๆเราก็ต้องควบคุมคุณภาพให้ได้แล้วก็ต่อไปก็อาจจะแบบมีเมนูสนุกกว่านี้ออกมาอย่างเงี้ยทำให้คนทำงานก็ไม่เบื่อเราก็ไม่เบื่อลูกค้าก็จะได้ทานอะไรใหม่ๆอะไรก็อยากให้ลองมาดูก็ติชมกันได้แล้วก็พยายามปรับปรุงให้มันดีให้แบบทุกคนรู้สึก happy อะไรอย่างนี้ค่ะ